สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ป้าสิมาแกงหน่อไม้สู่กินจ้าพี่น้อง มาเด้อค่ะกินแกงหน่อไม้กับยายมี ยานางก็ได้มาแล้ว บ่ครบเครื่องก็บ่เป็นหยังจ้ะพี่น้องได้ซ้ำนี้ก็เอาซ้ำนี้ละจ้ะ เครื่องเมื่อยแห้ง <laughs> เครื่องเมื่อยแห้งเลยลืมจ้ะพี่น้อง มาจ้ะ มาปอกหน่อไม้ต้ม มามามาเบิ่งยายที่แกง หน่อไม้สูตรยายทุเรียนจ้าพี่น้องมาจ้ะ มาเบิ่งนำกันเด้อค่ะ มาจัดการพี่น้อง ทราบแล้วจ้ะพี่น้องสิไปต้มต่อจ้ะพี่น้องบาดนี้ ต้มให้มันสุกก่อนนะเนาะจ้ะพี่น้อง เอาพริกลงแล้วจ้ะพี่น้อง เอาหน่อไม้ลง มืดจ้ะพี่น้อง ไฟแฟตเบิด แกงหน่อไม้แซ่บยายเดียนมาเด้อมากินนำกัน ลวกเห็ดใส่จ้ะพี่น้อง บ่มักกินมันฉิว แล้วก็ตักนี่ก็ซ้อนตักใส่จ้ะพี่น้อง น้ำยานางสุกแล้ว ก็ใส่ ผัก ใส่บวบใส่ นี่ลงไป โอ้ยลวกมือข่อย โอ้สิแซ่บแต่นายหลายจ้ะพี่น้องลวกมือ ข้าวโพดจ้ะพี่น้อง ข้าวโพดข้าวโพด แกงมื้อนี้ใส่ข้าวโพดนำจ้ะ ข้าวเบียร์ก็ใส่แล้ว น้ำยานาง ตำใส่ข้าวเบียร์จ้ะพี่น้องคนๆเหนียวตุยๆเลยนี่ แกงหน่อไม้สดๆแม่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวน้ำปลาร้ามาใส่ก่อนจ้ะ ใส่ปลาร้าก่อนจ้ะพี่น้อง สีนัวจ้ะพี่น้อง ผงนัวใส่กันจ้ะ ผงนัวใส่ตำนี้ก็พอจ้ะพี่น้อง แต่มันสิหล่น ผมสิหล่น ใส่หลาย หัวสิล้าน แซ่บแท้ละมัน สุกแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้แซ่บจ้ะพี่น้องหวานหวานข้าวโพด เดี๋ยวถ้วยมาตักก่อนจ้ะ เดี๋ยวด้วยจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ควนทวนทวนอยู่จ้ะ เป็นยังไงจ้ะพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ ได้ว่าเป็นตาแซ่บอยู่เด้จ้ะพี่น้องโอ้ยแซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง ข้าวเหนียวก็ฮ้อนฮ้อนจ้ะพี่น้องมามากินน้ำยายเด้อค่ะ คลิปนี้ก็แกงหน่อไม้สู่พี่น้องกินจ้าสู่พี่สู่น้องกินมาแซ่บๆน้ำยายเด้อค่ะ มาจ้ะพี่น้องกินน้ำยายจ้ะ กล้องกลับบ่ได้ แซ่บจ้ะพี่น้อง พิษจะฮ้อนโพด โอ้ย คลิปนี้ก็ถ้ากินกันจ้ะพี่น้อง ชิมูก็แตกละ <coughs> มากินน้ำยายจ้ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ยายเด้อค่ะ จะได้มีแรงให้ยายมีกำลังมีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปจ้าพี่น้อง ขอบคุณค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ